แบ่งไก่ทำสายนะครับ ตัวนี้ผ่านไฟมานะครับ น้ำหนักอยู่ที่สองโลสี่ สองโลห้านะครับ ตัวนี้ครับ เป็นไก่ลูกอายุแล้วนะครับ พอดีไปปล่อยแซมไว้นะครับ ให้เขาไปทำพ่อไว้นะครับ กลับมาอีกทีมันมีตำหนิตรงข้อเท้านะครับ ข้อเท้าบวมครับ ข้อเท้าตรงนี้นะครับ บวมครับ ผมไปลองเช็คดูแล้วนะครับ มันยืนไม่ค่อยดีครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ความแม่นยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับสนใจแบ่งไปทำสายเลยนะครับ เป็นไก่พม่าแม่สะเรียงนะครับ เหลี่ยมแข้งหน้านะครับ แผลตานะครับ ตัวนี้ครับ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ